สวัสดีนะครับ มาเจอกับทรัพย์โสพลอีกแล้ววันนี้นะครับ ก็ มารายงานตัวกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่ทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ผิดหวังกันสำหรับร้านทรัพย์โสพลนะครับ วันนี้นะครับก็เหมือนโชคช่วยนะครับ โชคดีอีกหนึ่งวันนะครับ ผมคือนะครับ ผม ได้ไปแบ่งสินค้านะครับ จากสินค้าคลังใหญ่มานะครับ ผม ก็ วันนี้นะครับเป็นตัวเจ้า RT นะครับ140นะครับผม Thunder X อีกแล้วนะครับ เป็น Thunder X อีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ข้อพิเศษเลยนะครับ เป็นรุ่นไดสตาร์ทอีกนะครับสำหรับตัวนี้เครื่องใหม่ 100% นะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผม ก็ท่านใดที่ถวิลหารุ่นนี้อยู่ที่ไม่ทันตัวที่แล้วนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ นี่นะครับ ใบรับประกันอยู่เหมือนเดิมครับ อยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนี่นะครับ ใบรับประกันอยู่นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะรับประกันเหมือนเดิมจ้า อยู่เหมือนเดิม3 ปีนะครับ ก็เครื่องตัวนี้นะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับ อยู่ที่ 56,000 บาทนะครับ 56,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หาไม่ได้แล้วครับ รุ่นนี้ Limited Edition นะครับ ท็อปสุดจำนวนจำกัดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ส่วนท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ท่านไม่มั่นใจร้านทรัพย์โสพลนะครับ ตามที่รีวิวนี้ก็โอนเงินมัดจำแค่10,000 บาทนะครับ ที่เหลือเก็บปลายทางหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม ค่าใช้จ่ายขนส่งตามระยะทางนะครับ ตามระยะทางเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เสียภาษีถูกต้องนะครับ ประกอบกิจการ ทางด้านเครื่องยนต์คูโบต้ายันมามาทั้งหมด 9 ปีเต็มนะครับ มีใบเสียภาษีเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีใบภาษีค่าของเก่าด้วยนะครับ ผมทำไว้ครบหมดนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มั่นใจร้านผมนะครับ เข้าไปดูใน YouTube ร้านทรัพย์โสพลเจริญยนต์นะครับ หรือเข้าไปใน Facebook ทรัพย์โสพลเจริญยนต์นะครับ จะเจอหน้าผมนะครับ แล้วก็จะเห็นเครดิตหน้าร้านของเราทุก ๆ อย่างนะครับ ผมทำอะไรผมชัดเจนไม่ต้องกลัวครับนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ อธิบายกันคร่าวๆก่อนสำหรับเจ้าคูโบต้า RT นะครับคูโบต้า RT นะครับ140 พัท Thunder X นะครับ เป็นรุ่นไดสตาร์ทนะครับผมเหมือนเดิมเครื่อง 100%นะครับ มาเจอกับเราได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สินค้านี้มีแค่ 1 ตัวนะครับ ไม่ได้มีเยอะมีแค่ 1 ตัวเท่านั้นที่ผมได้มานะครับพอดีผู้ใหญ่ใจดีเขาแบ่งมาให้นะครับ ปกติเขาเก็บกันหมดแล้วรุ่นนี้นะครับ ไม่มีใครขายแล้วนะครับ สวัสดีนะจ๊ะโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ